สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเป็นคนเล่าเรื่องอย่างถูกต้องแม่นยำด้วยนะคะ เราจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคุณนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง บางทีอาจมีตรงบ้าง บางทีก็ไม่ตรงนะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยเนาะ ถือว่าดูเป็นวิทยาทานแล้วกันนะคะ และต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คุณคนที่เกิดราศีมีนนะคะ ลัคนามีนนะคะ เราขอตั้งจิตอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ มาดูกันว่าช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าใครเกิดเดือนมีนานะคะ เราก็ Happy Birthday มีความสุขนะคะ สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังนะคะ งานเงินความรักความสุขนะคะ ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการนะคะ มา ราศีมีน ลัคนามีน อะไรกระโดดออกมา หืม เก้า เก้า เก้าไม้ เก้าไม้นะคะ เก้าคทา Nine of Wands เนาะ เป็นลักษณะของการต้องอึดสู้อดทนนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของงานนี้มาเป็นกำแพงเลยนะคะ มันเป็นลักษณะของคนที่ต้อง ยืนหยัดต่อสู้ด้วยลำแข้งของตนเอง ใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในการลงมือทำงานนะคะ และมันจะ เหมือนว่าช่วงเนี้ยต้องต้องบุกต้องสู้ต้องตะลุยต้องอึดต้องสู้ต้องอดทนอ่ะ อืม มันเป็นลักษณะของงานที่เข้ามาเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารู้แล้วก็เตรียมตัวรับมือเนาะเหมือนช่วงนี้คุณเองก็เครียดเครียดตึงตึง ตึงตึงเครียดเครียดอยู่กับเรื่องของงานที่มันเยอะนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะเก้าไม้ก็เป็นลักษณะของคนที่เคยมีประสบการณ์ไม่ค่อยดีในเรื่องของความรัก คุณก็เลยเหมือนสร้างกำแพงเอาไว้สูง ใครก็ปีนข้ามมาได้ยากนะคะ เนาะมันเป็นเหมือนลักษณะของความ ความ หวาดระแวงก็ได้ อ่อนล้าก็ได้เนาะหรือห่วงแหนพื้นที่ส่วนตัวก็ได้นะเป็นลักษณะของคนที่ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานต้องทำงานอย่างหลังชนฝา แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะบางคนเนาะ อืมเหมือนอยู่ในช่วงของการประคับประคองเนาะบางคน มีประสบการณ์ไม่ดีบางคนเจ็บมาเยอะอย่างที่เราบอกเนาะเจ็บมาเยอะผ่านความรักความสัมพันธ์ที่ต้องพยายามมาเยอะเนาะเหมือนช่วงนี้เรา อืมเขาเรียกว่า เปิดใจยากนะคะ อืม แต่ว่า ถ้าเป็นคนมีคู่เนาะ แนววอนมันจะเป็นลักษณะของคนเจ็บแต่ไม่จบ อืม เจ็บซ้ำไปซ้ำมาอยู่งั้นเออ ไม่ยอมจบนะคะ อ่า อันนี้มันเป็นลักษณะของคนที่แบบไม่ชัดเจน อืม ความรักที่ไม่ชัดเจนเนาะ ต้องเจอกับสถานการณ์แบบนั้น เจ็บแต่ไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้ มีจิตใจหนักแน่นนะคะ มีจิตใจหนักแน่นในเรื่องของการงานเนี่ยมันมีอุปสรรค มีอุปสรรค มีความยาก นะคะ คุณต้องมุ่งมั่น คุณต้องตั้งใจในการทำงานและในการแก้ปัญหาในเรื่องของงานนะคะ เอาใจไปอยู่กับเรื่องของงานน่าจะดีเนาะ งานเยอะนะช่วงนี้เนาะ ต้องใช้พลังอ่ะ ต้องใช้พลัง ใช้ความคิด ต้องยืนหยัด ต้องเข้มแข็ง ต้องมีความพยายามเยอะๆในเรื่องของการทำงาน เหมือนช่วงนี้มันอยู่ในช่วงของการ ความยากอ่ะ อืม ความยากความลำบากเนาะ ต้องต้องผ่านตรงนี้ไปได้ แล้วคุณแล้วคุณถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ อืม ถึงจะมีความก้าวหน้า มันยากจริงๆ <laughs> มันมาถึงก้าวไม้เลย ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะ อึดสู้กับมันหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ จะจะต้องเขาเรียกว่าอะไร ผ่านกำแพงนี้ไปได้แล้วถึงจะสำเร็จอะนะคะ มาดูกันต่อราศีมีนลัคนามีนนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ พี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกกับคุณอีกนะคะ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ราศีมีน ลัคนามีน อืม Six of Cup Six of Cup เป็นลักษณะของรักเก่าหวนคืนอะ รักเก่าคนเก่า คนรักเดิม เพื่อนสมัยเด็ก เพื่อนสมัยเรียน คนที่เคยเรียนด้วยกันเนี่ย มีเกณฑ์ได้กลับมาพบเจอติดต่อ กันอีกครั้งหนึ่งอะเนอะบางคนอาจจะได้กลับไปเจอ งานเลี้ยงรุ่น เพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันเนาะ แฟนสมัยเด็ก แฟนเก่าหวนคืนกลับมาได้พูดได้คุยเจรจากันในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของเอ่อ การทำงานอะไรที่ เกี่ยวข้องกับเด็กเนาะถ้าแต่ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับถ้าสมมุติเราค้าค้าขายเนาะอยากจะทำอะไรที่มันเป็นรายได้เนาะก็ค้าขายอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กอะเสื้อผ้าเด็กของใช้เด็ก อะไรประมาณนี้จะดีนะคะ มาดูกันต่อนะ อืม King of Wands King of Wands เป็นลักษณะของชาวต่างชาติต่างประเทศนะคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะติดต่อประสานงานทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศนะคะ งานสำเร็จงานราบรื่นเรียบร้อยเนาะแต่มันต้องอึดต้องสู้ต้องฝ่าฟันอย่างที่เราบอกเนาะเอ่อเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่ อืม ทำงานเหมือนคนธาตุไฟ ต้องต้องลุย เป็นคนนักคิด นักโปรเจกต์นักวางแผน ต้องลุยต้องสู้มีเกณฑ์เดินทางนะบางคนเดินทางไกลต่างประเทศนะคะ ในเรื่องของงานเนาะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอะดี นะคะงานสำเร็จนะคุณเป็นคน friendly นะคุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนน่ารักเข้ากับคนอื่นได้ง่าย บริหารจัดการงานเก่ง เนาะแล้วก็ทำให้มันสำเร็จได้นะคะ คือคุณอึดคุณสู้มางานที่คุณทำอยู่มันจะสำเร็จนะคะมันจะเติบโตมันจะก้าวหน้าเพราะอันนี้เป็นลักษณะของราชาถือไม้ไม้คทาหมายถึงงานใช่ไหมและอันเนี้ยหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ แต่อย่างที่เราบอกเนาะคุณต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้ก่อนผ่านการอึดสู้จากน้ำพักน้ำแรงของตนเองนะคะยืนหยัดสู้กับงานให้ ให้เอาชนะมันไปแล้วคุณจะผ่านไปถึงความสำเร็จนะคะความสำเร็จรออยู่นะคะ อืม Two of Pentacles ในเรื่องของการเงินช่วงนี้มันเป็นลักษณะของการหมุนเงินรับซ้ายจ่ายขวารับมาก็มี มีเงินมารอจ่ายอยู่แล้วอ่ะคุณอาจจะเป็นในลักษณะของคนที่ทำงานประจำมีเงินเดือนประจำแต่มันก็มีค่าใช้จ่ายรออยู่ข้างหน้านะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ วางแผนจัดการ ในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ มันเป็นลักษณะของการหมุนเงินไปมาเงิน balance ในเรื่องเขาเรียกเขาพี่ไพ่เขาเตือนว่าให้ balance ในเรื่องของการใช้เงินให้ดีคืออย่า ใช้ไปจนไม่มีจ่ายเออประมาณเนี้ย เป็นลักษณะของการเงินหมุนเข้าหมุนออกอยู่ตลอดเวลานะคะ มาดูกันต่อนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความรักก็ยังไม่นิ่งนะเป็นลักษณะของคนโลเลโลเลไปมาเนาะเนี่ย ลักษณะของคนคิดไปคิดมาไปทางนู้นบ้างไปทางนี้บ้างไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างเนาะโลเลยังไม่นิ่งนะคะ ดูกันต่อนะคะราศีมีนลัคนามีนสิบหกถึง สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นมากระโดดออกมาแล้ว Two of Wands Two of Wands เป็นลักษณะของความเติบโตก้าวหน้ามั่นคงในเรื่องของการงาน ข่าวทางไกลต่างประเทศออนไลน์การสื่อสารติดต่อประสานงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเนาะข่าวที่คุณรออยู่คุณจะได้รับข่าวเร็วๆนี้นะคะเรื่องที่คุณรออยู่โดยเฉพาะเรื่องที่มาจากทางไกลการสื่อสารการติดต่อ โทรศัพท์อีเมล อะไรประมาณนี้คุณกำลังจะได้รับ เขาเรียกว่ามีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานมีคนเข้ามา เข้ามาช่วย ค้ำ ช่วยเหมือนเหมือนมีคู่ค้าคู่คู่ คู่หุ้นส่วน ที่จะทำให้งานเรามั่นคงขึ้นนะคะ ดูกันต่อนะ ราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศหรือเปล่าเนาะวางแผนอยู่ วางแผนอยู่ในเรื่องของการต่างประเทศ งานที่มาจากทางไกล งานที่คุณรออยู่เนาะกำลังจะได้รับข่าวนะคะ อืมเนี่ยกำลังจะได้รับข่าวในเรื่องของงานจริงงานใหม่ งานนวัตกรรมใหม่หรือบางคนย้ายงานเปลี่ยนงานไปเลยก็ได้มีโอกาสที่กำลังจะได้รับข่าวในเรื่องของการสัมภาษณ์งานการติดต่อมาในเรื่องของงานเนาะเนี่ยรอรองานอยู่ใช่ไหมงานกำลังจะเข้ามาเนี่ยใครตกงานอยู่ กำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของงานเข้ามานะคะหนึ่งไม้นะคะเป็นลักษณะของ การเจอนวัตกรรมใหม่ก็ได้นะคะ แปดเหรียญแปดเหรียญเป็นลักษณะของเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงการลงมือทำแต่ว่าใบนี้เป็นลักษณะของการต้องทำลงมือทำงานอย่างสม่ำเสมอถึงจะได้เงินก้อนนี้มานะคะแปดเหรียญเนาะเป็นลักษณะงานที่เราทำเนี่ยเป็นลักษณะของ งานที่ไม่มีใครทำแทนเราได้ต้องเป็นเป็นงานเฉพาะตนงานเฉพาะด้าน ที่จะต้องเป็นเราในการทำงานนี้นะคะหรือได้กลับไปทำงานเก่าๆก็ได้งานเก่าที่ยังไม่สำเร็จที่มันค้างคาหรือ หรือเป็นงานลักษณะเก่าได้กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้แต่ว่าทำแล้วได้เงินนะแต่ว่าต้องทำอย่างสม่ำเสมออย่าทำทำหยุดหยุดนะคะ เขาเรียกว่าต้องใช้น้ำพักน้ำแรงในการลงมือทำและจะได้เป็นเม็ดเงินนะคะ เงินก้อนใหญ่ด้วยนะแปดเหรียญ มาดูกันต่อ Justice นะคะ Justice เป็นลักษณะไพ่ประจำราศีตุลเนาะเป็นลักษณะของกฎหมายคดีความเนาะช่วงนี้ให้ระมัดระวังเนาะ ในเรื่องของการตรวจสอบเอกสารเซ็นสัญญา คดีความนะคะ หรืองานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานข้าราชการนะคะ ถ้า มันเป็นลักษณะของ เอ่อเหมือนเหมือนคดีความที่เราเจอเจอเนี่ย ก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่เคยได้รับความยุติธรรมเลยความยุติธรรมไม่เคยเข้าข้างเรา เจ้านายไม่เคยมองเห็นผลงานแต่หลังจากเนี้ยความยุติธรรมจะเข้าข้างเราแต่เราต้องเป็นคนถูกนะเพราะอันนี้มันตกอยู่ในตำแหน่งปัญหากำลังจะมีปัญหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับคดีความอืม ตัวบทกฎหมายอะเออประมาณเนี้ยเนาะเดี๋ยวพูดไปก็ตกใจอีกเออลักษณะที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายอ่ะเออเขาเรียกเดี๋ยวเออความละเอียดรอบคอบอ่ะเออความละเอียดความรอบคอบความชัดเจนอะไรแบบเนี้ยหรืออะไรที่มันเคยไม่ชัดเจนอ่ะต่อจากนี้คุณต้องชัดเจนนะคะมันจะ ต้องมันเหมือนมันจะบีบเข้ามาให้คุณได้ชัดเจนได้แล้วอ่ะเออประมาณเนี้ย โอ้ยออกมาสองใบเลย เอาเลย ดีมาก <laughs> ชัดเจนจริงๆด้วยมี The Sun ขึ้นมาเลยนะคะ Page of Pentacles นะคะ Page of Pentacles กับ The Sun นะคะ เป็นลักษณะของการเรียนรู้งานใหม่ เรียนรู้โปรเจกต์ใหม่ เรียนเดินทางอะไรทำอะไรใหม่ๆ ในสิ่งที่เราอยากทำอยากเรียนรู้ อยากลงทุนตรงนี้มานานแล้วไม่มีโอกาสสักที มีแต่ความคิด แต่ตอนนี้คุณจะได้ไปทำตรงนี้แล้ว คุณกำลังจะมีความคิดที่อยากเก็บเงิน อยากออมเงินนะคะ เก็บเงินได้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะใช้เงินเยอะเนาะ ใช้เงินเงินหมดไป บางคนเอาเงินไปลงทุนนะคะ แต่มันจะได้เป็นผลประโยชน์กลับมานะคะ เหมือนเขาเรียกว่า เริ่มอยากออมเงินมากขึ้นนะคะ ใบสุดท้ายของคุณดีมากเป็น The Sun นะคะ ความสว่างความชัดเจน งานดี งานเติบโต งานเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะคะ งานดีเงินดี มีโชคมีลาภในเรื่องของการเงินนะคะ สุขภาพแข็งแรง ช่วงนี้ใครแต่งงานแล้วอยากมีลูกมีบุตรจะได้มีเนี่ย เป็นลักษณะของคนท้องมาเนี่ย เป็นลักษณะของการมีตั้งครรภ์เออประมาณนี้นะคะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่จะได้เจอหมอดีเจอยาดีนะคะ เจออาจจะเจอจากทางไกล อาจจะเจอจากการติดต่อเข้ามาประมาณนี้นะคะ The Sun มันเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่นะคะ เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาอะไรที่มันเคย คือ The Sun มันเป็นแสงสว่างใช่ไหม คือ ถ้ามันมีอะไรที่มืดอึมครึม อยากรู้จะได้รู้ คุณจะได้เจอแสงสว่างส่องลงมาให้ชัดเจนเลย อะไรที่มันเคย ติดขัดมีปัญหา ตรงนี้มันจะขจัดหายไป แต่ก็มันเป็นเหมือนแสงสว่างที่ที่ ที่มันมันจะทำให้ทุกอย่างมันเคลียร์ ทุกอย่างที่มันเคยอึมครึมเคยติดขัดมันจะเคลียร์ นะคะ ขอให้คุณ เขาเรียกว่าอะไรรับพลังงานตรงนี้ แบบเขาเรียกว่าเป็นพลังงานบวกๆเป็นพลังงานที่รับไปในกระแสแง่บวกนะคะเป็นพลังงานดีๆแล้วกันนะคะงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ เนาะ การเริ่มต้นนวัตกรรมใหม่บางคนอาจจะได้โปรเจกต์ คือบางคนไม่ได้ย้ายงานไม่ได้เปลี่ยนงานไม่ได้ไม่ได้ไปสมัครงานใหม่แต่ว่าอยู่ที่เดิมแล้วก็ได้รับโปรเจกต์จากที่เจ้านายมอบหมายมาให้เนาะเป็นงานเดิมที่เราเคยทำ เนาะหรือได้กลับไปแก้ไขงานเดิมที่มันยังค้างค้างแต่ว่าแต่ว่ามันต้องบุกต้องสู้ต้องตะลุยต้องอึดต้องอดทนแต่ว่ามันจะสำเร็จนะคะมันจะสำเร็จนะยังมี The Sun เข้ามาสนับสนุนอีกว่าชีวิตของคุณจะเติบโตจะก้าวหน้าได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งได้เติบโตได้มีเรื่องราวมันเป็นลักษณะของความสดชื่นอะความสว่างความชัดเจนความสดชื่น สุขภาพแข็งแรงความอุดมสมบูรณ์นะคะเนี่ย ชีวิตกำลังจะได้เดินทางมาถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นลักษณะของความสุขเนาะรอบด้านงานเงินความรักความสุขนะคะ ใครคิดอยากตั้งครรภ์เนี่ยมีเกณฑ์มีลูกมีบุตรเนาะคนนี้ น่าจะเป็นเด็กผู้ชายเนาะ The Sun โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้เนาะขอให้ทุกคนรับไว้ เป็นพลังงานบวกๆตรงไหนไม่ดีไม่อยากรับไปทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่ เราบอกเนาะก็ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเรานะคะ ติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือใครดูคลิปแล้วถูกใจอยากขอบคุณเรากดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเงินได้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปนะคะ เงินที่ได้จากการ ที่มีผู้สนับสนุนเข้ามาเราก็นำไปซื้อไพ่สำรับใหม่ๆที่จะนำมาอ่านไพ่ให้กับทุกคน ส่วนหนึ่งเราแบ่งไปทำบุญนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีบุญกุศลต่อๆกันไปเยอะๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เรารบกวนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน Magic Tarot by Kitty ค่ะ